มีของดีมาแนะนำท่าน มีของดีมาบอกท่านก็คือ โฟกัสครับพี่น้องครับ ใส่โฟกัส ครับ กินโฟกัสเข้าไป บ่ถึงกระปุก ตาของท่านสิชัดสิเจนครับ ห้าเรื่องเทือนี่ผู้ลังคน ผมเคยเห็นผู้ลังคนเมาสู่ฟัง รถแล่นมาคันหนึ่งว่ามันสี่คัน สายตามันฝ้ามันฟางบัดนี้ถ้าท่านกินตัวนี้แล้วโฟกัสแล้วแล่นมาคันเดียวก็คือคันเดียว มาสองคันก็คือสองคันครับ ตาสิชัดสิเจนครับ ของดีแต่ว่าบ่แพงครับ หลักร้อยครับ แต่ว่าไปรักษาสายตาเฮาสายตาเฮานี่มันหลักล้านครับ พี่น้องอย่าลืมครับ หาซื้อได้ ราคาบ่แพงราคาหลักร้อย เรากินแล้วมันคุ้มครับ สายตาเฮาสิแจ้งจังปัง แม่นอีหลีผมบ่ตัว คันผมบ่ได้กิน ผมก็สิบ่กล้าเว้าอันนี้คือลิกินมาแล้วครับ คือ ตัวเองใส่มาแล้ว มันเห็นผลจังค่อยบอกพี่บอกน้องครับ อย่าลืมครับอ้าวบอกกันต่อๆไปครับ โฟกัส โฟกัส อย่าลืมครับ
มันดีเกินคาดครับมันดีเกินคาด ศักดิ์สยามเนี่ยการันตีเลยว่ามันเป็นจังไดแล้วพี่น้องเคยสายตาฝาสายตามัวมองบ่เห็น เห็นเหลียวเบิ่งหยังก็เป็นเงาเป็นรูปเป็นร่างเป็นแนวอื่นเป็นขยังขยายไปมันบ่คือเป็นเล็กๆเล็กน้อย เพิ่นนี่สิขึ้นเป็นเด็กน้อยอายุ10 กว่าขวบขึ้นมาพุ่นเด้ มันใสอ่องตองครับตานี่เหลียวมองใสก็เห็น เหลียวเบิ่ง ขึ้นฟ้าก็เห็นดาวเพิ่นสุดดวงพุ่นละตะกี้เป็นเหลียวขึ้นไปนี่โอ้ยจะเป็นล่าเป็น พืชเป็นผือเอื้อนผังผืดนี่อันเหลียวขึ้นไปซุมือนี่กินโฟกัสตัวเดียวนี่ครับ เพิ่นนี่ตัวเดียวพี่น้องซอยได้เลยซอยได้ล้านเปอร์เซ็นต์พอดีบ่แม่นร้อยนี่ล้านเปอร์เซ็นต์ของจริงอีหลีครับคันบ่ดีอีหลีศักดิ์สยามบ่มาบอกศักดิ์สยามบ่มาเว้า คืออยากให้พี่ให้น้องดีนำ คันมีของดีก็อยากให้พี่น้องดีนำคือว่าลูกแม่ยี่ดีเท่านี้เท่าดีครับ โฟกัสตัวเดียวนี่แหละพี่น้อง บ่แพงครับรักษาสายตาเจ้าของคันตาบอดนี่โอ้ยคันตาบ่นุ่งนี่มันมีเงินแสนเงินล้านก็บ่มีความหมายพี่น้องตาบ่เป็นหุง อันนี้เขาบ่ถึงแสนถึงล้านหรอกพี่น้อง แล้วพี่น้องสิได้ตาขึ้นตาใสอ่องตองปันเด็กน้อยปันคนหนุ่มปันคนสาว ผู้ยิ่งก็กินได้ผู้ชายก็กินได้เพราะว่ามันเป็นยาบำรุงสายตาครับ สายตาผ่าเอาฝ่าสายตามั่วนี่โอ้ยดึกปานนี้ตัวเดียวนี่แจ้งจางปัง ซ้ำกันกับมุดน้ำขึ้นมาใหม่ๆแจ้ง แต่เว้นกำลังเริ่มขึ้นในบ้านซะ สิบ่มีมั่วอีกสิบ่มีพลาอีกอยากให้พี่น้อง กินโฟกัสตัวเดียวนี่ได้พี่น้องเด้อคือศักดิ์สยามบอกนี่แหละ คันผมบอกว่า จังใดก็ให้พี่น้องลองมึงคือผมได้กินมาแล้วได้บริโภคมาแล้วซะดิเป็นผม หลังจากผมออกมากินนี่ได้เกือบ2 อาทิตย์นี่แหละพี่น้อง ห้วยแต่กี้นี่ขับรถนี่ใส่แว่นสายตาซูมือนี่บ่ต้องเลยพี่น้อง บ่ต้องได้ใส่แว่นใส่หยังเลยไปเลยเที่ยงที่นี่เพราะว่าแต่กลางค่ำกลางคืน เป็นแบบเดียวกันเบิดนั่นคือสายตาของเขาขึ้นมาสายตาของเขาดีขึ้นดีแบบที่เรียกว่าไม่น่าเชื่อแต่มันเหลือเชื่อ มันมีจริงๆมันเป็นไปได้จริงๆตาฝ้าตามืดตามัวตามองไม่เห็นตาเป็นต้อเป็น กระจกในตาตามองไม่เห็นศักดิ์สยามการันตีครับโฟกัสตัวเดียวนะครับโฟกัสครับ
เนี่ยตาซ้ายเนี่ย ไม่เห็นอะไรเลยมันจะเริ่มมัวเข้ามัวเข้าไปตรวจหมอก็บอกว่า เป็นต้อกระจก ต้อกระจก เป็นตาซ้ายตาเดียว พอเป็นอยู่หลายเดือนหาไม่รู้ว่าหายุงหายาอะไรมากินหลาย หลายขนาดเหมือนกัน กินมันก็ทุเลา เดี๋ยวมันก็ พอสว่างนิดนึง เดี๋ยวมันก็มัวอีก เอาไปเอามาหนักเข้าหนักเข้าไม่เห็นเลย ขับรถไม่ได้ทีนี้ขับรถ มีปัญหาตรงนี้เพราะต้องขับรถเอง นะครับไปงานแสดงที่ไหนก็ต้องขับรถเอง เดินทาง เพราะเราไม่ใช่คนรวยที่จะไปจ้างเขาขับรถให้ นะครับ ลำบากทรมานมากสายตานะครับ สำคัญของมนุษย์ เป็นมา เกือบหลายปีทีนี้ว่า ได้ปรึกษาหมอก็จะให้ไปลอก ใช้เวลานานต้องเข้าคิว ไปลอกไปโรงพยาบาลรัฐใช่ไหมล่ะ ต้องเข้าคิว แล้วก็เราก็มีงานด้วยจะไปรอยังไง หาสมุนไพรอะไรมากิน ก็เลยมาเจอตรงนี้แหละครับเนี่ย ชื่อโฟกัส รับประทานไป ครึ่งกระปุกก็เห็นผลแล้ว นะครับ ครึ่งกระปุก ตาสว่างเลยเดี๋ยวนี้ ขับรถได้สบาย นะครับตัวนี้นะครับโฟกัส มีสมุนไพร หลายอย่างอยู่ในนี้ เชื่อถือได้ครับตอนนี้ตาผมสว่าง ตาซ้ายตาขวาโอเคเลยครับ ตอนนี้ท่านนายห้าง ให้เกียรติผมเป็นตัวแทนจำหน่าย นะครับใครสนใจ โฟกัส อยากได้ก็โทรหาผมครับ โทรได้ตลอด24 ชั่วโมง ของดีเราก็ว่าดี ของมัน มีคุณภาพตอบโจทย์ เราก็อยากให้ พี่น้องแฟนคลับ และเพื่อนๆพี่ๆทั้งหลาย ลองใช้กัน นะครับ ของดีๆอย่างนี้ ต้องมีโอกาสมาเล่าสู่กันฟัง นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้อง